ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูง่ายๆมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ เป็นเมนู แหนมปีกไก่ครับ ใช้ปีกไก่สดเนี่ยนะครับ ทำเป็นแหนมนะครับ เก็บไว้สักสองวันมาทอดอร่อยมากครับ กินกับขิงซอยพริกแห้งทอดใบมะกรูดพวกนี้ครับอร่อย เครื่องปรุงก็ไม่เยอะครับ เพื่อนๆอยู่ต่างประเทศทำทำได้นะครับ ปีกไก่ก็มีนี่ครับ กระเทียม ข้าวเหนียว เกลือผงชูรสนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ เก็บไว้สักสามวันนี้เอามาทอดนี่อร่อยนะครับแหนมปีกไก่ครับ เดี๋ยวก็เอากระเทียม ไปโขลกนะครับ รอติดตามครับโขลกแล้วเอามาผสมกันเลยครับ ครับนี่ครับ หลังจากที่โขลกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ กระเทียมเราก็เอากระเทียมลงไปใส่กับไก่เลย ใส่กระเทียมลงไป เกลือครับ ใส่เกลือลงไปหน่อย ต้องให้มันพอดีนะ อย่าเยอะเกินเดี๋ยวเค็ม เกลือ ครับ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วครับ ครับแค่นี้ คลุกเคล้ากันเลยครับ เวลามาทอดอร่อยนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ถุงพลาสติกหมักไว้ ช่วงช่วงนี้อากาศร้อนหน่อยก็สองวันก็ได้ทอดแล้วครับ แหนมปีกไก่ เวลาจะกินก็ซอยขิง ซอยขิงพริกแห้งทอด พริกขี้หนูสดนะครับ กินกับคู่กันอร่อย นะก็เลยใส่ผงชูรสลงไปหน่อยนึงก็ได้ครับ แต่ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นนะจะไปใส่เยอะ ใส่ผงชูรสลงไปหน่อย คลุกเคล้าจนเข้ากันนะครับ ใช้เวลาหน่อย แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกยัดไว้ให้แน่นๆ มันจะได้ มันจะได้ออก มันจะได้เป็นครับ เวลาทอดมามันจะเปรี้ยวๆ อร่อย ครับ ทำง่ายมากเลย เก็บไว้แค่สองวันนี้ครับ ได้แหนม แหนมปีกไก่ครับ ไปกินร้านชิมร้านอาหารเขาขายอยู่ สามปีกมั้ง เจ็ดสิบบาท นี่เราซื้อมานี่แค่ ซื้อจากแมคโครมานี่ก็ กิโลเท่าไหร่ครึ่งกิโลครับเนี่ย กิโลจะแปดเก้าสิบบาทนี่แหละ นี่ก็สี่สิบกว่าบาทนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ถุงพลาสติกเลยนะครับ ครับ ใส่เกลือเพิ่มนิดนึงเมื่อกี้ผม ชิมดูข้าวนิดนึงมันมันยังขาดเค็มนะครับ ถ้าขาดเค็มเดี๋ยวมันจะไม่เป็นนะครับ ใส่เกลือไปนิดนึง เกลือต้องได้ คนมาอีกทีหนึ่ง ทำง่ายครับ เพื่อนๆก็อยู่ต่างประเทศต่างไหนก็ทำกินได้ ทำไม่ยากเกิน เวลาทอดกินนี่อร่อยครับ มันจะได้ความเปรี้ยวของแหนมปีกไก่ กระเทียมพวกนี้กินได้หมด อ่า เดี๋ยวผมก็แพ็คใส่ถุงนะครับ ทำการแพ็คใส่ถุงพลาสติกมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ครับ ใส่ถุงเสร็จก็จะได้เป็นแหนมปีกไก่นะครับ เก็บไว้ประมาณ สองสาม วันนะครับ ใช้ได้เลย มัดไว้ ยัดให้มันแน่นๆหน่อยครับ เดี๋ยวกระเทียมข้าวนี่เอาเกลือ จะไปทำปฏิกิริยาให้มันเปรี้ยว ครับนี่ครับ หนึ่งถุง สองถุงนี้ใช้เมนูแค่ ลงทุนแค่สี่สิบกว่าบาทนะ ครึ่งโลครับ สี่ สี่สิบห้าบาทนะ กระเทียมเรามีข้าวเรามีครับ อ่า เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ถ้ามันเป็นเดี๋ยวผมจะทอดให้ชิมดู แหนมปีกไก่ครับ หลังจากที่ผมหมักมาสามวันครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนหมักสามวันครับ ไก่ทอดแหนม ไก่แหนมทอด หมักไก่สูตรทอดแหนมครับ จะออกเปรี้ยวๆ กินกับพริกทอดใส่ใบมะกรูดนะครับ ทอดอร่อยพอดีเลยครับเนี่ย ลองมาทำดูครับ อร่อยจริง คือสูตรนี้ไม่ได้จากไหนหรอก ผมไปกินร้านอาหารมา เขาทำ เขาทำเป็นเมนูเด่นของร้านเขา ผมก็เลย ก๊อปปี้สูตรเขามา รสชาติใช้ได้ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามาทำแหนมปีกไก่ครับ โอเคนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเคครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ